ถ้ามากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ต้มจนจืดแล้วครับพี่น้องแล้วก็เย็นน้ำหมอ
นี่ก็เป็นสวนครัวน้อยของแม่จ้ะ นี่ใบขิงไพรใบขิงไพร
ใส่เลยค่ะ เห็ดค่ะ ตามลงไป
โอ้ก็คือใส่ไล่ๆกันเลยตัวนี้ครับ ผักอีตู่
เดี๋ยวอันนี้ยอดมะอูบ
อ่าๆใส่
ยอดมะอูบ ดอกมะอูบ
โอ้หอม หอมตึบเลยครับพี่น้อง
นี่เอามังนี่ออกกันนะมันลงแข็งหน่อยนึง
เฮ็ดหยังล่ะเท้า
สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้พ่อน้อยซอยเดิมละแกงหน่อไม้เลยครับแต่ว่าแม่ปางนะว่าเป็นคนแกง เดี๋ยวเราเป็นทุบเป๊ะๆแกงเสือผักเน่าผักคะแซ่บๆเมื่อเที่ยงครับนี่
แต่บักซาลี่จากพุ่นเด้ข้าวเบื่อ
ไปตลาดนัดเพิ่งมาครับ ครับ แล้วก็แม่ปางเป็นคนเอ็ดครับพี่น้อง
ซื้อน้ำปลาทูน นี่
สวัสดีพี่น้องนะบัดนี้
เอาคืออวยคอยแท้
เอาพี่น้องยังมีตาลายตัว
สวัสดีค่ะ
ถ้ามากินแกงหน่อไม้น้ำ
กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
แซ่บๆเมื่อเที่ยงนี่แหละครับนี่แบบนี้แหละยังแซ่บครับพี่น้องทุบเป๊ะๆเออมักแนวนี้ละ
เราจังสีบ่เฒ่า จั่งซี้
นี่กับผลไม้หลากไม้ครับพอดีไปซื้อ ด่างครับมื้อนี้ก็เลย แฟนครับน้องนุชอยู่ร้านโรงเรียนละเพิ่นเลยซื้อหมากไม้ฝากนำครับ มาสู่แม่ปางสู่พี่น้องกินครับ
เดี๋ยวได้ปลาตองเดี๋ยวแม่จะเอาไปส่งให้กินเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อนางนุชได้ลำลำรวยๆเจริญเจริญรวย
อ หนด โอ้ย
นะ วันนี้ก็คือให้ปางเพิ่นทุบหน่อไม้ไว้ก่อนครับพี่น้อง
ไปดังไฟเถาไป
เมื่อเย็นยังเราไปหาผักเน่าผักคะครับมาแกงเสื้อหอมๆแซ่บๆ
ผักคะพี่น้องว่ามันผักเน่าเด้อ
เน่าเขาก็ไม่ได้ว่าผักเน่าเด้
อ๋อข่อยเอิ้นผักเน่าเนาะ
ผู้ไทยแท้แต่เขาฮ้องผักเน่า ไม่ได้ว่าผักเน่า
คันเว้าลาวกับผักเน่า
โอ้ผู้เล่าไปว่าผักเน่าโอ้ยกะยาดอแซ่บอยู่ เดี๋ยวเราไปดังไฟทาเด้อบาทนี่ยายปางนี่ โอ้แม่ปางเราทุบแล้วได้พี่น้องพุ่นนะเราไปเชื่อหม้อแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า
ใส่หม้อตัวเฮ็ดจั่งใดค่ะ
ต้มมาน้ำขมมันเนาะซะก่อนครับ มีแม่นว่าแกงเลยเด้หน่อไม้นี่ต้องต้มซะก่อนครับพี่น้อง โอ้ไฟก็กำลังเฮิงครับพี่น้อง
บางก็สิต้มไว้ก็สิได้ออกไปบ้านจอมทองพี่น้องเอ้ย
ลมลมหนาววื้อวื้อมื้อนี้ ไปแล้วพายุเพิ่นเลยก็โคนี่เพิ่นเลยก็ลืมซื้อมัน
โบนี่
ฮะ
โบนี่
แม่นอยู่บ่
โบลีอิหยังเพิ่นนั่นน่ะ
ว่ามันโคนี่เพิ่น
โคนี่
คันเว้าผิดก็ขอโทษเด้อครับ
พ่อน้อยเราก็เว้าไปทั่วเด้อพี่น้องว่าอิหยังก็บ่ถูก
เบิ่งโทรทัศน์เพิ่นเว้าฟังแล้วก็ลืมๆไป
อะ ถ้ามากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ต้มจนจืดพู้นล่ะครับพี่น้องแล้วก็เย็นน้ำออก แต่พ่อน้อยก็มีเอาจืดคักไปเลยว่ามีรสขมนิดนึงอย่างแซ่บ
จั่งซั้นตั่วเนาะ ให้อีหล่าเบิ่งไว้
แกงหน่อไม้
สวัสดีจ้าพี่น้อง ทรายลูกพ่อน้อยเด้อ พอดีพ่อกับแม่เพิ่นไปช่วยงานศพจ้ะ ก็เลยให้ทรายเฝ้าหม้อเนาะ แอนแอนแอ ทรายคาแต่ตอบคอมเมนต์อยู่ในบ้าน หม้อแห้งพอดีเลยจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าทรายตั้งใจให้มันแห้งอยู่แล้วเนาะ อันนี้เวลาเราแกงหน่อไม้น่ะจ้ะ อั่น เราก็สิอยากให้หน่อไม้แบบมันนุ่ม มันอั่วรั่วเข้ากันกับน้ำ แล้วก็ให้มันมีความหอมจ้ะ เราก็ต้องเอาหน่อไม้มาคั่วต่อจักหน่อยเนาะจ้ะ บางคนอาจจะต้มซื่อซื่อหรือว่าต้มแล้วไปรินน้ำถิ้ม หรือว่าต้มแล้วไปแช่น้ำเย็นจ้ะ แต่ว่าเรือนทรายจะเฮ็ดแบบประมาณนี้จ้ะ แม่เพิ่นสอนไว้เนาะว่า ถ้าเอามาคั่วจั่งซี้มันสิอ่อนอั่วรั่วแล้วมันก็สิหอมแซ่บจ้ะ พอคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถไปแกงได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อกับแม่กลับมาจากงานศพก่อน เดี๋ยวให้แม่เป็นคนมาแกงให้กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งมากินนำกันเด้อ มื้อนี้เริ่มมีลมหนาวมาหลายขึ้นแล้วเดะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีแดดมีหยังพอให้ได้ตากผ้าอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าคือลมหนาวนี่มาแล้วเนาะ เตรียมตัวขาแตกได้แล้วจ้ะ นี่พามาชมต้นไม้ต้นไม้ นี่ก็หม้องที่พ่อกับแม่นอนพักผ่อนนอนเล่นยามกลางวันเนาะจ้ะ ทรายก็หาต้นไม้อันนั้นอันนี้มาห้อยไว้จ้ะ ตามประสาทรายนั่นล่ะ อันนี้ก็สิเป็นมุมนอนเล่นยามเช้ายามแลงจ้ะ นี่มีเปลมีต้นไม้ มีดอกกล้วยไม้นำเดะ นี่ทรายซื้อดอกกล้วยไม้มาให้แม่จ้ะ อันนี้มื้อวานนี้พ่อน้อยเพิ่นพึ่งตัดหญ้าออกไปจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้หญ้ามันก็สิบ่ค่อยเขียวปานใดเนาะ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อทรายเลี้ยงหอยไว้ หอยเชอรี่จ้ะ ออกไข่แล้ว นี่ อั่น ผักอีโตกทรายเอามาใส่หลายหลายเพิ่นกัดกินเบิดเลยจ้ะหอย แต่ว่าทรายบ่ได้ให้อาหารอย่างอื่นจ้ะ ให้แต่เพิ่นกินพืชผักเนาะ อ้วนดีมากมากเลยจ้ะ ส่วนอันนี้จะเลี้ยงหอยขมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ปรับสภาพน้ำอยู่ ถ้าเลี้ยงได้หรือบ่ได้จั่งใดเดี๋ยวทรายเว้าสู่ฟังเด้อ นี่ก็เป็นต้นบักพริกที่เคยดกดกอะจ้ะ เพิ่นใกล้สิเกษียณละ เดี๋ยวทรายต้องหามาปลูกใหม่ นี่ก็เป็นสวนครัวน้อยของแม่จ้ะ นี่ใบขิงไพรใบขิงไพรผู้ใดถามว่าใบขิงไพรเป็นจั่งใด เป็นแบบนี้แหละจ้ะ มันคนละอันกับหว่านไฟจ้ะ แต่ว่าก็คล้ายคล้ายกัน อยู่ในตระกูลเดียวกัน อันนี้ต้นกระชายจ้ะ มันเหลือจากใส่น้ำยาข้าวปุ้น ทรายเลยเอามาเสียบมันผั้นเกิดอีหลีเนาะ นี่ตอนนี้กำลังผลิตต้นสะระแหน่อยู่จ้ะ ปลูกยากคักก็แม่นต้นสะระแหน่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อิหยังนิดนิดหน่อยหน่อยก็จะตาย อันนี้ผักกะแยงตาสมจิตเพิ่นเฮ็ดให้ทรายจ้ะ เพิ่นปลูกมาให้เนาะ อันนั้นก็เป็นต้นพริกไทยของพ่อ ต้นผักขา นี่ผักหอมเปรย์ อันนี้ผักชีต้นหอมจ้ะ นี่ อันนี้กำลังสวยงามเลย ต้นผักชีหอมหรือว่าผักหอมป้อม แม่เพิ่นเพาะไว้จ้ะ นี่ก็เป็นต้นหอมของทรายกำลังปลงหน่อแล้ว แปลงนั้นเดี๋ยวทรายจะว่าจะปลูกผักหอม ผักกาดหิน แล้วก็ผักชีลาวให้พ่อจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังปรุงดินอยู่เนาะ อันนั้นก็จะเป็นผักอีตู่ตะไคร้จ้ะ มีกินทุกอย่างเลย มีต้นบักหุ่ง มีต้นกล้วย พื้นที่บ้านบ่หลายปานใดจ้ะ แต่ว่าก็ ก็ต้องเฮ็ดให้มันคุ้มค่าที่สุด ให้มีทุกอย่างให้มันได้กินเนาะ นี่ทรายกำลังปลูกบักพริกใหม่จ้ะ นี่นี่นี่ อันนี้ต้นขึ้นฉ่ายทรายปลูกเองจ้า งามบ่ ทางนั้นก็สิเป็นผักอีเลิศ มีใบเตย มีฮอดผักบุ้งเด้อจ้าเรือนทราย <laughs> มีต้นบักกูดทรายปลูกไว้ใหม่เนาะ เผื่อว่าต้นนั้นมัน มันกำลังเฒ่าแล้วจ้าต้นหน้าบ้าน นี่ก็ผักอีตู่เพิ่นเริ่มเฒ่าแล้วจ้า ต้องหามาปลูกใหม่เนาะ อันนี้เป็นผักแพว ทรายตัดต้นใหญ่ใหญ่มันออกจ้ะ แล้วต้นน้อยน้อยมันก็กำลังปลงใหม่ อันนี้หมากลิ้นฟ้าเพิ่งเอามาปลูกให้พ่อจ้ะ พ่อเพิ่นมักกินเนาะ ก็เลยหามาปลูกไว้ให้ ก็มีต้นกะเพรา นี่ต้นมะกอกน้ำของทรายกำลังออกดอกแล้วจ้า อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะเป็นหมากให้ได้กินแล้วจ้ะ ทางพู้นก็มีดอกแค นี่บักหุ่งฮอลแลนด์แบบอย่างดกเลยจ้ะ มีต้นแคต้นบักเขือ ป่าข่าจ้ะ นี่เป็นมุมหลังบ้านเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าทรายพาไปเบิ่งหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวพาเบิ่งบ้านเนาะจ้ะ นี่เป็นรกรกจักหน่อยจ้ะ ทรายยังบ่ได้จัด ถ้วยชามพอดีเพิ่งล้างเสร็จจ้ะ
ครับพี่น้องป่านนี้ละแกงหน่อไม้แล้วได้ครับ
สวัสดีนะไหมสวัสดีค่ะ
เจ้าบ่ทันได้หวัดบ่ใจ
โอ้ลูกสาวมีได้สวัสดีเนาะ
บ่มีแต่เว้าบ่
ข้าตะเว้าบ่ลูก
ข้อยหวัดแล้วเด้อ
วังย่าไปตลาดห้วยเพิงกับแม่ปางพอดีไปงานศพไทยพี่น้องแม่ปางแล้วก็เลยกลายไปซื้อเห็ดเฟืองมาแกงเสื่อนหน่อไม้ครับพี่น้องเทิงผักคะพร้อมเด้ผักเน่านี่ละดอกมะอูบน้ำครับดอกมะอึทางนั้นก็เป็นผักสะแงะครับ
อันนี้บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อพี่น้องบ่แม่นเห็ดเผาะเด้อ
อันอยู่เด้อถุงนี่แม่นเพลอได้ครับมะพร้าวเรามาไว้เอ็ดข้าวเมากินหวานๆน้อยๆแซ่บๆสู่พี่น้องกินละ
นี่จ้ะสะแงะ มื้อนี้ซื้อฮอดน้ำยานางจ้ะ
อันว่าเรามาเก็บเพออยู่บ้านน่ะแม่ปางเราว่าห้วยซื้อเอารถเป็นหยังเฒ่าถุงละห้าบาทนึงเราเฮาได้ไปบ่ได้ไปยองยากห้วย
ได้เอ้ยห้าบาทจ้าห้าบาทจ้าเนาะ
คือว่าดีแท้ซั่นก็เลยเอาเลยซั่นได้ครับถุงละห้าบาท
ต้องสิเขียวดีเด้อ
บาทนี้ไปเห็นพี่น้องอยู่เด้อบ้านห้วยเพิงล่ะเพิ่นได้ปลาลาดมาขายครับพี่น้องปลากระทิ่งล่ะครับภาษากลางก็ได้เดี๋ยวยกขึ้นเบิ่งจักตัวก่อนเด้อ แต่เก่าพ่อน้อยก็เคยตึกแหได้เยอะดอกเทื่อละสามตัวสี่ตัวสองตัวแต่ว่ามื้อนี้ไปเจอรุ่นบักจบเจอเติบได้ครับพี่น้องพุ่นน่ะ
ป๊าด
ใหญ่บ่ลูก
ย้าน
โอ้โห
ตัวละจักบาทนี่ครับพ่อ
อันนี้บอกกิโลละสามร้อยลูกนี่อยู่นี่น่ะมันหกขีดสามตัวนี่นะ
โอเค
แมน
มันเบาอยู่เดะ
ร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยบ่
ร้อยแปดสิบ
เราว่าโลละสิบบาท
แต่แม่ค้าเพิ่นใจดีเอาเอาน้ำร้อยเจ็ดสิบเราวะไหวเสื้อถุงแม่เสื้อถุงวะ
ได้เท่านี้ล่ะระหว่างอันนี้
อ๋อ แต่เราไว้ปิ้งกับตำโทรอบหน้าพุ่นละครับรอบนี้มันเรากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆใส่เห็ดเฟืองซะก่อนครับอ่ะป่านนี้ก็ละ
ม่นเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง
โอ้ตำวัดดีแล้วบ่ลูก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนครับผม
บอกบอกลูกเคยสวัสดี
เอาความยุติธรรมได้เนาะลูก
ตลาดตลาดคนนี้เนาะ
นี่ครับ น้ำยานางส่ำนี้ซื้อมาจักบาทนี่ครับแม่ครับ
ห้าบาทพี่น้องเอ้ย
ห้าบาท น้ำคลอโรฟิลล์
พุ่นน่ะ
แม่เอามาใส่น้ำแข็งกินกันนะ
โอ้เจ้าสิกินลงอยู่บ่
มันสิแซ่บอยู่บ่ทราย
บ่รู้คือกัน
เพิ่นญ้อง มือญ้องเลย
เจ้าก็จังคิดเว้าคิดว่าแล้ว
ยามกินหลายก็ผ่านความร้อนจักหน่อยนะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็กินเย็นได้อลูกอันนี้
อ๋อ เป็นยาเย็น
ยาเย็นเด้
หน่อไม้มันออกร้อนเนาะครับเนาะ
ว่าอะไรขันยานั่งอันนี้เอาออกไป
การเอาใส่ เอาย่านางใส่เป็นยาเย็น
นั่งกินได้
เดี๋ยวมื้อนี้แม่ปางสิเป็น
เคี่ยวมาหน่อย
ผู้โชว์ฝีมือครับผม
ใช่เหรอเขาโพดเอาออกไปไปแล้ว
พ่อใหญ่น้อยเอาถุงอยู่ในนี่บ่ใส่
มันอยู่ใต้ช่องฟิตพ่อถุงข้าวโพดแต่ว่าใส่เห็นอยู่ใต้ช่องฟิต
อยู่ในตู้เย็น อืม
หน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บอยู่ล่ะครับ
สักครู่ หน่อไม้ไล่
อ๋อ หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไล่แม่ใหญ่ทูนพี่น้อง
ครับ ได้มานำยายทูน
เผ็ดเผ็ดบ่ใส่
เออ
เอาเผ็ดก็เผ็ด
หิวข้าวละเร่งเร่งเร่ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่ปางเห็นแนวกินคราวเดียวแล้วครับพี่น้องครับ
บ่ต้องห่วง
ครับ สายจวดแป๊บเดียวเลยครับ
โอ้ตอนนี้ใช้แทนข้าวเบอร์บ่
<laughs> นี่ครับ
แม่นจ้า
สุดยอดเลยเอาจัดไป
อ๋อ เอาอั่นข้าวโพดบ่ครับ ใช้แทนข้าวเบื่อ
แม่แม่
โอเคครับพี่น้อง
ปลาหมึกไหม
จัดแทนข้าวเบอร์ครับ
เอา
ข้าวโพด
ข้าวเบอร์เข้ามาเฮานี่ละ
ใส่อันอันนี้คือเก่าบ่ใส่
เป็นข้าวโพดครับนี่
อืม
จ้า
นี่ครับผม
ปลาแดกเด้อพี่น้อง
แม่ใส่ปลาหมึกบ่
ปลาแดกพ่อดาวบ้านดอนครับ
ถ้าอยากใส่บ่
แม่นหมึกแห้งนะพ่อ
ปลาแดกกระป๋องนี่ปกติสิส่วนมากสิใส่แกงบ่ค่อยคักดอกครับพี่น้อง
พ่อปลาหมึกแห้ง
แต่ว่ามี
แม่น
มีเจ้านี่คือแบบ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนจิตสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับผม ใน Lazada และ Shopee ครับ <laughs> ปลาแดกพ่อดาวบ้านดอน
อย่าสั่งในเพจพ่อน้อยเด้อพ่อน้อยบ่ได้ขาย
<laughs> ขวดละสี่สิบบาทครับผม แพ็คหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบ ซื้อเป็นแพ็คก็ถูกลงครับผม ใส่เกลือผงชูรส เกลือนิดหน่อย
จำอยู่ว่าปลาแดกน้อยสิปรุงให้
ฮะ
ปรุงให้เรียบร้อยจั่งซี้นะครับ
จำว่าปลาแดกน้อยไปให้
เอ้อ แต่ว่าปัด อั่น ปริมาณเกลือแม่บ่ได้ใส่หลายปานใดเนาะครับ
บ่เดะลูก แกงหน่อไม้แม่บ่ได้ใส่หลายเดะ
อ๋อ ครับผม
บ่คือต้มไก่
อ๋อ อัน อันนี้ก็คือใส่ไปตอนนี้เลยเนาะครับ
อันนี้แทนข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
ใส่แกงหน่อไม้
อ๋อ
มันจั่งนัว
ยังมีอีกเด้พี่น้องแนวเสริม
เอาความเหนียวตั่ว แม่นหยังครับพ่อครับ
พะเหลอ
ปลาหมึกแห้ง
โอ้ย
อ้าว เราคือจุ่มปูจุ่มปูแท้น้อ
เอาเลยทำแซ่บนี่
<laughs> โอ้ แต่ว่า
เสื้อหลายอย่าง
เปิบแกงเปิบ
ตายล้างเห็ดมาให้แม่ใส่ก่อน
แต่ว่ามันสิมีความหอมเนาะเนาะ เนาะครับพ่อเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยละทั้งหอมทั้งโน
ปลาหมึกแห้งนี่ครับ ครับ น้ำปลาลงไปแล้วครับ
เสื้อหลายแซ่บหลาย
ใส่เป็นตัว
วางไว้นี่เด้อ
ใส่ใส่
เลยบ่ครับ
บ่
ใส่เป็นตัวโลดบ่ต้องปอกมัน
อืม
ครับ นี่ครับ
โอ๊ย
นี่
สิบ่นัวเข้ากันปานหยังบ่
<chuckles>
เสื้อหลายแล้วมีเค็มผดบอกอีกจักสองตัวเนาะ
อ้าว
<chuckles>
ยำเค็มเพราะว่าปลาหมึกมันมีความเค็ม
เอาไปข้างไฟก่อนบัดทีนี้
อันนี้ไว้ปิ้งกินน้อยๆกันนะ
ปรุงให้เรียบร้อยครับผม
จักหน่อยมันก็สิเหนียวบัดทีนี้ เราใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดแทนข้าวเบื่อก็ได้ครับ
แม่น
แซ่บไปอีกแบบ
เฮ็ดใส่เลยบ่
ใส่เลยค่ะ เห็ดค่ะ ตามลงไป
โอ้ ก็คือใส่ไล่ไล่กันเลยตั่วนี้ครับ
จ้ะหน่อไม้มันสุกแล้ว
แม่น
ครับอ๋อ
หน่อไม้มันสุกแล้ว กดปุ๊บปุ๊บนี่ก็ได้กินแล้ว
นี่ครับแนวมักตำเลยครับผม <chuckles> ลูกชิ้นเปาะครับพี่น้อง <chuckles>
บ่ต้องผ่าเดี๋ยวพ่อใหญ่น้อยให้
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
คันผ่าเห็ดเฟียงแล้วมีปัญหากับพ่อโลด
มันเป็นหยังคะ
เลาว่าเลาบ่ได้ลวกปากเลา
มันบ่ได้หยำบ่
มื้อนี้แม่คือใส่ชุดดำเนาะครับแม่
โอ๊ย แม่ไป อั่น งานศพเขาก็มาพี่น้องก็เลยแวะไปตลาด
ครับ
พี่น้องบ้านจอมทอง
อืม บ้านแม่เนาะ เพิ่นเสีย
แม่น พี่น้องทางยาย
ครับ
แต่เก่าเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินกับพ่อน้อยแหล้ว แต่พ่อน้อยอยู่บ้านจอมทองน่ะ
อ๋อ เป็นผู้พาไปพามา
พาไปพามาไปหาซื้อสวนนั่นสวนนี่
ครับ อ๋อ
หลุบก็หลุบนำกันเด้อพี่น้อง คนรู้ใจพ่อใหญ่น้อยตัวนั้น
<chuckles> แม่นบ่ครับ
เลาแพงพ่อแท้เดะพ่อใหญ่นี่
อ๋อ
ใส่มันฟดก่อนพี่น้องบัดทีนี้ เราก็จะใส่ผักคะผัก
สามหอม
ชามหอมบ่ใส่
ผักกะแยงบ่
อ๋อ ใส่เบิ่งในผัก เบิ่งผักแกล้มหนะครับทราย
ผักกะแยงก็ดีอยู่เดะใส่ใส่
นี่ครับมี
ยอด
ผักอีตู่
ยอดอันนี้ยอดมะอูบ
อ่า ๆ ใส่
ยอดมะอูบดอกมะอูบ
ครับ
อันนี้อันนี้
อุ๊ย
<laughs> ผักอีตู่อันนี้ผักสะแงะจ้ะนี่นี่นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นผักสะแงะมันคล้ายคล้ายใบอั่นผักหอมป้อมจ้ะแต่ว่ามันมันสิหอมแบบคือจั่งผักอีตู่ผสมผักกะแยงจ้ะอันนี้ผักขาจ้ะผักอีตู่ผักกะเอ้ยผักสะแงะผักขาเดี๋ยวไปเอาผักกะแยงก่อนจ้ะ
กินมันแพง
ผักกะแยง ป๊าด มันสิบ่ตำกันนี่ล่ะทรายความหอมครับ
ลองเบิ่ง
แต่ผักอีตู่ก็หอมแล้วเนาะครับเนาะ ผักแซงแงก็หอมไปอีกแบบ แล้วมาผักขาอีก เอ้า โอ้ ลมเย็นลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว บรรยากาศแห้งๆลมพัดวอยๆเก็บผักกะแยง ไปใส่แกงหน่อไม้
<laughs> เหียนหมดละ
เบิ่งพี่น้องครับผม ตำอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมลานหลังบ้านพ่อน้อยครับ
ใช่พาชมไปแล้วหนึ่งแล้วในคลิปนี้
อ๋อ ๆพาชมอ๋อ โอเคครับ โอเคครับ อยากอ้างอีกอะนะครับ <laughs>
สมปะหน่อยถ้าเกิดว่า
สองปีนะ
สองเดือนละ
อืม ปลาน้อยครับ
ชมปลาน้อยค่ะ
ชายสิกินบ่ครับ
Orange Orange small fish
โอ้ น้ำลายเข้าขุมตาดำเต็มๆเลยว่าคั่น โอ้
โอ้
ออเรนจ์ เอ็กเซนต์อย่างแรงอะ โอ้
ทำลายเมียดอกจำเลย
ครับครับบ่ได้ว่าดอกครับ แต่ว่ามัน มันมองเห็นบ่อั่นชัดชั่วขณะ <laughs> ส้ม
Orange เดี๋ยวซ้ายเสียโฟม
ส้มปลาน้อยนี่เฮ็ดเองบ่ครับชาย
ตาสมจิต เมียตาสมจิตบ่แม่นเมียดอก
อืม
คู่ชีวิตแล้ว
แต่ว่าประเภทปลานี่ต้องบ่กล้ากินดิบปานใดนะครับพี่น้องครับ
เอามันสมปลาน้อยแล้ว เธอก็จำจำปลาแดกนั่นล่ะ
อ๋อ จั่งซั้นบ่ครับ
จ้า บัดซอยจุคือกินดีแท้
อืม มันคนละอย่างกันอันนั้น
คนรู้ใจพ่อใหญ่สมจิตบ่ใช่
เออ
ว่ามันเมียซะเมียเราตายแล้ววะ
<laughs> ใกล้เดือดแล้วครับพี่น้อง
บ่แม่น กำลังปวดอูๆแล้วพี่น้องจังน้อยก็เอาอันผักใส่ให้เห็ดสุกก่อน
อดบึบบึบ
เอาแต่เห็ดสุกก็พอเลยแม่นบ่ครับแม่
แม่น
เห็ดหมู่นี้มันสุกยากบ่ครับ
ห่วยแม่ก็
แป๊บเดียวก็ได้
อยากให้มันสุกอยู่เดะลูก
อ๋อครับ
เพราะว่าเคยแม่บ่ค่อยอันนั้นกับเห็ดเฟืองกะดอเดะ
แม่นบ่ครับ คันบ่สุกสิอืดสิหยังไปอีกแบบเนาะครั้บเนาะ
โอ
อู้ยพี่ส้มผูแม่ตั้มเราเวียบเส้นมาม่า
ฮะ
อา
เวียบอันเห็ดเฟียง
อันใด
เวียบมาม่าใส่เห็ดเฟียงน้ำเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล
เอออันแม่กับพี่นี่
ผู้ใด
พี่ชุมอันพี่อยังมองเห็นงาน
พี่น้อง
เอาเห็ดเพาะคือหลาย
พร้อมกันเลย
พี่น้อง
<laughs> บ่แม่นเห็ดเผาะเดะครับ
สมมุติว่าแกงเห็ดเผาะบ่ได้
สุกแล้วครับสุกแล้ว โอ๊ยๆใส่เฮ็ดแรง
ใส่บักแข้งมันเลยใส่
แมวเป่าสิปลูกอยู่ลูก
อืม
ใจเย็นๆ
นะนี่หนึ่งแม่พยาบาลเพิ่นกำลังจะปลูกบักแข้ง
แม่ละปูแล้วลูกเอ้ย
<laughs> ปลูกบักแข้งบ่ครับ
ใส่พร้อมกันหมดแล้วบ่จ๊ะ
แม่นไปเลย
กะแยง
อืม
สะแงะ
แงะ
อีตู่ขา
<laughs>
ขาหยังใส่ฮะ
ค่ะแต่ว่าใส่กินผักขาดิบเฮ็ดจั่งใดก็กินบ่เป็น
บิน
โอ้ หอม หอมตึบเลยครับพี่น้อง
<laughs> เอ้า
น่ะกินมาแล้วบัดนี้
แปลว่าหยังล่ะจ๊ะ
แบบหอม <laughs> หอมเต๊ะดังเลยครับพี่น้อง หอมกลิ่นผักขานำมาก่อนเลย เลยครับ นี่ครับผม
หิวจังหิวจัง
สามลูก
แต่แซ่บดีครับ
สอง
น้ำเหนียวตุ้ย ๆ เป็นบ่เหนียวครับผม เป็นเหนียวพอแบบ
กำพอดีเลยลูก
พอประมาณเนาะครับแม่เนาะ ใส่ข้าวโพดแทนครับ
บ่คือเราใส่อันข้าวเด้
ใส่ให้พ่อชิมไหมครับ เอาช้อนมาบ่วงมาชิมดูครับ
เอาพอตัว คิว ซี
ว่า พ่อใหญ่น้อยมา
แป๊บเดียวได้กินครับผม ฝีมือแม่ปาง
แม่ฟังแล้วสิเฮ็ดแนวกินคล้ายๆนะจิตอีสานบ้านดงน้อย
มาชิมมาชิม
ครับผม
แม่น้องไผ่อะ ปรึบปืบปาบข้าวเดียวแล้วแล้ว
<chuckles>
อ้าวก็จั่งซั้นตั่วเนาะเครื่องเราครบน่ะมันบ่ได้ยากเดะอ้าว
นี่ครับให้
ไปอุ่นอันไก่ก่อน
ผู้ตรวจสอบคุณภาพครับผม พ่อน้อยซอยเดิมครับ
โอ้นี่ผู้สาวเขาล่นปลาส้มนี่ปลาแดะส้ม
<chuckles>
เออก็ไปจุ่มลงหั่น
บ่
<laughs>
โน่เฮาเดียวแล้ว โอ้หอมดีๆต้นละเนาะแม่
หอมอีหลีเด้อครับ พ่อ
น้อยหยังก็เติมเอา
มีจางก็เข้มสองอย่างเลยละ
<laughs>
มันจะได้ล่ะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องพอดีเป๊ะเลยมีต้องเติมเพนเลย
แม่นบ่ครับ
ผงเลยเนาะบัดนี้
พอดีปะ
อา ถือว่าคักอีหลีครับผม
โอ้คือแซ่บตัววะ
เพื่อนบอกคะ
นี่ครับผม เดือดปั๊วะๆ
โอ้เสื้อหลายอันหลายอย่างนี่มันแซ่บนี่มันธรรมดาเลยครับพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้องเอ๊ย คักขนาดครับ
อีกจังนาทีนึงก่อนยันผักขามีขั้นสุกขั้นมีสุกนี่มันอ้อรสขมได้ลูก
อ๋อ ครับพ่อ
ขั้นสุกหลายเป็นอ้อรสส้มเด้มีสองรสต่อผักขา
ครับ ต้องเอาพอดีแม่นบ่ครับ
สามรสกับรสหอมเนาะ
โอ้ <chuckles> เอ้ย พี่น้องเอ๊ย บ่มีคนแล้วเห็นจะจะแล้วครับบาดนี้
เดี๋ยวถ้วยเถอะพ่อพระคายเราหลายๆเรามา
ไป รสชาติ กลิ่นนี่บอกบ่ถูกครับ ความหอมครับ มีผักขานำ ผักสะแงะตาม ผักกะแยงอีกจักนิดหนึ่งครับ โอ้ย สุดยอดความหอม
พากันแย่งเนาะ
มีมีอยู่นิดหนึ่งอะแต่ว่าเราบ่สู้ผักสะแงะ
มีอยู่เดะครับแม่แต่ แต่ว่ากลิ่นแต่ว่ากลิ่นผักขากบครับแม่ แล้วก็
บ่
ผักสะแงะเป็นมาเป็นอัน
ใส่
อันดับสองครับ แล้วก็อันดับสามก็คือผักกะแยง แต่ว่าโดดครับ
พากันแย่งสูบ่ได้เลยบ่งาม
แม่นครับ ตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง
หือมีสามหยอดหนึ่งเนาะ
พากันแย่งบ่หลายคือหมู่
เด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนครับพี่น้องทุกคนละครับ
แม่งสิลงไปเลาะเบิ่งแล้วไปเอามาตาก
มากินแกงหน่อไม้เด้อครับสดฮ้อนๆนี่
อยู่หน้าเฮาแหม
อืม
หน้าเฮาเด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
โอ้ย น้ำเขียวจั๊วะ
แบบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เสียงลงหายากพี่น้อง สดแซ่บๆหอมๆกันเราได้เป่าซะก่อนแล้วมันฮ้อนจะได้หรือไม่
อย่าเป่าอย่าเป่า คนแห่บ่
<chuckles>
ไม่มีได้ได้หรอก
เป่า
อ้าวมันวันถึงกิน
โอ้
ต้องเป่าซะก่อน
อันนั้นมา
แต่กลิ่นปลาหมึกมา มาเลยเนาะครับ
แม่น
มาใส่กำจัดให้
อืม เป็นไดพ้อครับ
เอาข้าวตามไปเถอะ
อืม แซ่บพี่น้อง
นี่นะครับ แดดออกแล้วครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับวันนี้ครับ
แซ่บดีครับ อย่างในวันมาตอมขี้ป้อม
ไอ้ โอ้ ลืมปิดไฟ
ไปเฮ็ดคือเขาซั่นตั่ว
เจ้าหนูไปหา ของแม่ไป
นี่ต้มไก่เหลือเมื่อเช้าเหรอครับพี่น้อง
จะกินน้อย
แซ่บคือเก่า
ต้มไก่ใส่สมุนไพรครับพี่น้องบอกบ่ได้ดอกครับ
อืม
<laughs> เว้าเว้าเว้าเล่นซื่อๆครับ
ใบหยังว่าใส่บลูเบอร์รี่บ่
มอเบอรี่
มองบ่ได้ ใบมัน
ภาษาอีกภาษาหนึ่งเขาจะเอาว่าจั่งซั้นอีหลีบ่ครับ
บ้านเฮาก็ว่าใบหม่อนบ่ลูก
เอ้า มอนเบอรี่ไหม
มอนเบอร์รี่ หรือว่าใบม่อนครับ
เยี่ยม ที่กินหมากมันได้นำบ่
แหน
เวลาสุกในดำๆ
กินแม่นนี่กินนั่นกินตามหน่อยวัน
เพราะว่ามีประโยชน์เลย
โอ้หน่อไม้คือต้มได้พอดี มีรสขมนิดนึงแซ่บขนาดนี้
หนูหนูหนูต้มเอง
ถ้าได้ยินน้ำบ่น่ะ
บอจ้ะ หนูขัวเลย อันนี้ก็ผัดไทยทำแม่ซื้อมาฝากด้วยจ้ะ บ่ไปไก่เถาพอหรอกเราบ่มา
เห็ดเฟืองครับพี่น้องว่ามันเห็ดเพาะ
หามเป่าเด้อ
ให้เป่าอยู่ได้ลูกมันฮ้อน
เมฆมาเด้อ คิดฮอดอีสานบ้านน้อย
แกงหน่อไม้บ่
อื่นก็ไปครับดอกเที่ยวสารคาม
เฮาก็บ่ทันได้แกงหน่อไม้จักเที่ยเดะเนาะ
อัน อีสานบ้านน้อยยามเงียบกบมีประมาณบางสิบห้าคลิปแล้วครับ โอ้โห
โคเขาเจ้าหลายอีหลีปะนี้
กบอย่างหลายเลยครับ
ชนะเลิศ
คันบ้านเฮาเป็นตอนนั้นพ่อก็ไปคู่มือคือเดียว
<laughs> ในมือละโลสองโลครับ
แต่ว่าว่างก็เราไปหาซื้อลองเบิ่งอีกนะครับพี่น้องน้ำกำลังคอนละ
คือเอาเงียบสิพาไปบ้านดงหน่อย
อืม ไปหาพ่อรุ่นจากมือวะเนาะ
ทำไมก็ไปคราวเดียว
ขอบคุณติ
บ่ไปเฮียนย่าแล้วเนาะ เฒ่าน้องน้อยจั่งบ่เห็น
อืมกินหมดแล้วได้เท่าปลาหมึก
ไม่ห้อง
อืม
บ่
ต้มไก่ก็ยังแซ่บใส่
อืมยังอุ่นยังนัว
แม่นครับ
อืมมันขอนได้เครื่อง
อืม
น้ำมันยิ่งข้นมันยิ่งเข้มข้นเลยลูก แซ่บไปหน้ายังยังอยู่เลย
พอล่าละวาน แม่เงามันแสบบ่พี่จักแล้วบ่ได้ซิม
ครับ คลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับทุกหมองทุกบอนเด้อครับ
ถ้าเบิ่งเจ้าไปหาแม่เงา
อืมตามไปต่อ
อืม
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เฮ้ยรสดีนะแม่แล้วอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับ
เพิ่นน้ำลายออกน้ำแม่ซ้ายเหมือนเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เรื่องไม่เงาบ่ครับ
โอ้เถาล่า
รสชาติ มันจะออกออก
ฝรั่งจำทอง
มีเฟือนๆจักหน่อยหนึ่งเดะครับ
เพราะว่ามันคือที่
แบบว่าแต่แต่ว่าก็บ่หลายครับ แต่ว่ามันก็แซ่บ คัน คันเรา คันเราเอาไปทอดกรอบกรอบกรอบโรยรสดีครับ แซ่บเลยล่ะครับ
เพราะว่ามันคล้ายๆพวกขี้โป่มพวกนี้มันจะออก
ก็มันสิมีกลิ่นของแมงเม่าอยู่จักหน่อยอยู่อยู่ครับพ่อครับ
เคยเคยจี้กินอยู่ดำตัวดำเลยแล้วลูก
ที่ปะอินนะ แล้วหวานเป็นยา
มาเด้อครับมาสดแกงหน่อไม้
อ๋อ